สมัยสมัยบ่มีรถจก Ngatay ngay day last lai mi rin chan de. Dog is si to si to de pasana na udah las ni. อันนี้วิธีบ้านนอกเด้อสิวิธีตั้งแต่สิบ่ใส่เว้ย ความกลัวเว้ย
มันพวกยึกกับบ่ใส่ ใส่ มิวสิก บ่ใส่มิวสิกด้วยใส่บ่ใส่
นี่เส้นทางใหม่ เส้นทางใหม่ไปทางนา
มินบะ
ท่านบุนัง สุดยอดตอนเอาเอาขึ้นหินเมื่อกี้นี่บ่เห็นเนาะถ้าเห็นนี่คือสิสุดยอดอยู่แล้ว
หันฮัลสตา หันฮัลส
เอาเฮ็ดเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดพุทธนาเฮ็ดเฮ็ด จะหน่อยมึงเลยคนคนมันหลาย
คนจนผมจอกตึกคืนดงตึก
อันนี้นี่เส้นทางคนมันนะ
คนค่อยปิ้งผมเจอหรอก นึกถึงตัวจอกเลยลุกตึก อ๋อแต่เบอร์เบอร์แต่เสียเอาเจอกันหรอปิ้งนะคนบุ้ง
ฮัลโหลอ่ะไทยเตอร์สกัดทางเตอร์จก
ตั้งอะไรตัวลุกอะไรนะเจอเจอเรา ลุกแต่เลยตัวเราเล็กเอาหมดเลย อะไรเจอเราเอามุนแต่ สอบ Jek he kan ham. An bicim tak bro, bicim dah cik. Alor kan ada tutut ah.
<laughs> ร้อนเลย มีแต่หินมีแต่ ลายดีหิน วิธีเฮ็ดทางแบบ โบราณ <laughs> สมัยโบราณ
น่าสมัยโบราณนั้น
แบบบ่ใช้เครื่องจักรบ่ใช้เครื่องคนว่าซั่น
อุ้ยพอกัน
สี่สามโมงยังสามโมงยังห้านาที ขุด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 พี่น้อง
เจ้านี่ขี้ค้าน
เดี๋ยวว่าที่จะนเขาสิฮู้
ไปทงพักนะ บ่ได้ดอก เฮ็ด เฮ็ดมันกัน เคยพิจารณา
มากพี่เลอนี่ บ่
โหแล้ว
เขาเอิ้นมากพะเลอ
มาฟรอลเขาเอิ้น
นี่การการเฮ็ดทางเนาะสำหรับมื้อนี้ของ อ่าวิชาการบักธงเพิ่นมา มาจาก แขวงอุดมไซ
จะไปลักลุย
เอออันได้ว่าลุยหั่น
นี่คือมาคลิปหมอ
เอ้ยไปเฮ็ดเวียกเลย
นี่น่ามากมัน
กูว่าสิซื้อไม้จังนั้น ตอนแรกมันถึกเบิ่งบอกเบิ่ง อืม แถวบ้านเจ้ามีบ่บากนั่นนี่
อ่าช่างดัก
แสนธรรมดา
มันเป็นพิเลอร์มันบ้าเลย
เทิงตัวเดสก็คือจับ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 ระเยียบ ลงคิดจับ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 ไปเดสจ้าระเยียบ ดัง
ไป
เอาเฮ็ดลูกเฮ็ดหาหกโมงก็เฮ็ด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 
เลยจอเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อืมคนดุคนดี
โอ้ยเขามันน่าเตือนเลี่ยม อีสังบุก
เฮ็ดที่
เจ้าน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขี้คร้านเลยบักกัน
มึงกันตะขี้ข้านนี่เลยเนาะ เออคำหยาบคายเนาะ
เออ
เออ
เอาไหมถึกอยู่เด้อ
อืม
เจ้ากระโดมเนี่ยเสือเลยเจ้า
สมัยเฮ็ดกับมือเนาะ แบบว่าบ่ได้ใช้กลจักรเนาะ ยุคถ่านหินเว้ย
นักรวม รวมอัพจ้าครับเย็บ
เอาเส้นหนึ่งบนจ้านะ